วาหิกาสุ
วาหิกาสุ
สุกาหิวา
สุกาหิวา
กากาเลภะ
กากาเลภะ
พะเลกากา
พะเลกากา
นิสุภยะ
นิสุภยะ
ยะพะสุนิ
ยะพะสุนิ
ณวน
ณวน
ณเวียน
ณเวียน
ณสะดุ้ง
ณสะดุ้ง
ณสะเทียน
ณสะเทียน
วนเวียนมาอยู่กับกู
วนเวียนมาอยู่กับกู
มึงกับกู
มึงกับกู
สูกับกู
สูกับกู
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ตลอดปรวสาร
ตลอดปรวสาร
จนถือไม้เท้ายอดทอง
จนถือไม้เท้ายอด
กระบองยอดเพชร
ยอดเพชร
ณวน
ณวน
ณเวียน
ณเวียน
ณสถิต
ณสถิต
ณเสถียร
ณเสถียร
ณสะดุ้ง
ณสะดุ้ง
ณเสถียร
ณเสถียร
วนเวียนมาอยู่กับกู
วนเวียนมาอยู่กับกู
สาธุ ณผูกจิต
ณผูกจิต
โมผูกใจ
โมผูกใจ
พุทธรักใคร่
พุทธรักใคร่
ทาลงไหล
ทาลงไหล
ยะเอ็นดู
ยะเอ็นดู
เอหิพัตตา
เอหิพัตตา
พิสาเจวะ
พิสาเจ
ยักขะมานิ
ยักขะมานิ
สองคนเรา
สองคนเรา
รักกัน
รักกัน
จนสิ้นชีวัง
จนสิ้นชีวัง
สารนังกัจฉามิ
สารนังกัจฉามิ
เอหิจิตติ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อัฏฐกาเล นะโอนะทา
นะโอนะทา
เอหิโอกา เสติฏฐาหิ ภควาภิกขุณี
ภควาภิกขุณี
เอหิมาเลโส
เอหิมาเลโส
อคันฉันติ
อคันฉันติ
อหัง
อหัง
ปรินิพพานะ
ปรินิพพานะ
ยึด
ยึด
สามิ
สามิ
สาธุ
สาธุ
เอากุ้งนางเอาแผ่นทองปิดให้ไอ้นุ่น ไอ้นุ่นเอาแผ่นทองปิดให้กุ้งนาง
ปิดใส่
ปิดลิ้น ลงที่ลิ้น
มาแลบลิ้นมา
เอาแต่ท้องเด้อเอาแต่
โอ้โอ้
โอ้
เฮ้ย
เอาแลบลิ้นออกมา
เฮ้ยมันติดมือไม่เป็นไร
เอาเปล่าเอา
ไม่
ก็เสียเปรียบเขา
เทวา
ไม่ก็ลมมันปลิวอ่ะเฮ้ยทำไงได้อะ
กากาเดชะพะเดกากา นี่สุพยะยะพะสุนิ มึงก็จะไปหาโอ้ เอา
ไปแล้วเร็ว
มึงคักขนาดในกุ้งนางเนาะ มาปูติดให้กุ้งนางหันหลังมา
เอาสำนันล่ะ
เดี๋ยวนุ่นเดี๋ยวปูติดให้
กู
นั่นแตกแล้วนี่
ผมออกไปยัง
เปิดผมออกเสียปู
ดึงเสือลงไป
โอ้
มันยังสูงอยู่
มุนอุ้ยปุ้ยไม่ได้อย่างแม่
มุนอุ้ยปุ้ยมึงปั่นหมายองห้ำปั่นหมายองปากปั่น
มาเขามากิน
ได้แค่ปีเนาะเอาบ่เป็นหยังงวดหน้าค่อย มันหน้าค่อยได้เงินก็มาเฮ็ดไหมไปอันนี้ อ่ะ
เอาหนูว่าไหนแบบพี่นกเลย
ฮะ
จะเอาอย่างไร
หัวอยู่แต่โอ
เดี๋ยวของไอ้นกน่ะมันรู้ไหมของไอ้นกน่ะมันเป็นยัน
ของ
ไปตัดยันมอง
อันอย่างข้าถาผัวอยู่ใส่โอวาทไหม
อันนี้มันก็อยู่หอยแห้งแล้ว
ก็มาเถียง
แห้งบ่อยากได้แห้งบ่
อยากได้
อยากได้แห้งบ่
ไปเร็วเร็ว
ตั้งแต่ครั้งนี้ลี
ป้าเสร็จแล้ว
รู้แม่นไปบ่ไปเฮ็ดงานอีกเด้อ
โอมไปเลยมหาไปเลยโอม
ตามันไปเฮ็ดงานบ่
นะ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 
มันกวนกลัวกัน
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เมาเลยใช่ไหมบ่ไปเฮ็ดงาน
ติดคงกระพันคงกระพันกำกำกำมือเดียว เออ
มันกวนอัวกันมันบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการ
โอม มุมะมุมะโอมมัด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 คงกระพันมัดมัดมัดมหาพุทโต มหาพุทธัง มหาเถรังโอมยิตะพุทธังตะเทโรธัมมังตะเทโรสังฆังตะเทโรปะไอยิสุตังอุปะเตอิอิมังกายะพันธังอธิฐานินะโมพุทธยะอโจโตปตินะมิรูโมเมกตังเจมินาสิตินะมัตตกายกเตสุกเตสุมิตะดานังอมุตังชานามินะชานามิเจ้าพ่อเจ้าพ่อแบทำไว้ทำไว้หรอกเออเคยเคาะให้ลูกศิษย์คนนี้ ปู่เคยถามว่า มึงอยากเอาเมียบ่บ่เอาหรอก เออ อันนี้กระสวยก็เป็นกระสวย
ครับ
เคาะหัวปกบ่ได้เมีย
ครับ
เออเขาถอดอันนี้เป็นไออันนี้เป็นแนวซัดไป ปักปักซัดมาปักปักเนี่ย
ครับ
เนี่ย อันเนี้ย อันนี้กระสวยกระสวย เป็นอย่างค่อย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 เขา
ไปกันนี้มาใกล้มันสิบ่ได้ผัว
เรื่องมาใกล้มันจะบ่ได้เมียบ่ได้ผัว เพิ่นนี่เพิ่นก็อยากมาหาปู่มากับปู่ตั้งแต่สมัยหลายปีแล้ว เพิ่นบ่อยากได้เมียก็เลยเออบ่อยากเมียแล้วเคาะเปิ๊กมันสิมาร่างอาถรรพ์เคยเคาะแล้วอยากได้เมียแล้วว่าทีเนี่ย
ครับ
อยากได้เงินมากกว่า
อยากได้เงินด้วยท่านว่ะ
ครับ
สวยไปหมด
บ่สวยดอกมาเอาตัวนี้ เอาตัวนี้เด้อเอาตัวนี้ไปล้างน้ำเด้อเอาตัวนี้ไปล้างน้ำเอาล้างน้ำน่ะเอากระบวยจับขึ้นมามาล้างเช็ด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 มันจะได้สะอาด มันจะได้บ่สวย มันจะได้สวยจับลูกลงสาริกาไหมลงนะลงนะใช่ไหมสาธุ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 โอมพระพักโอมพระลักษณ์หน้าทอง โอมพระพักโอมพระลักษณ์หน้าทอง โอม ข้าพเจ้าขอลงพระคาถาครูบาอาจารย์ กล่าวถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าเคยได้เอากระสวยเคาะหัวลูกศิษย์ลูกหาคนนี้ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ครั้งนี้ข้าพเจ้าขอล้างอาถรรพ์จะเอากระสวยไปล้าง เพื่อที่จะไม่ได้ให้สวย เพื่อที่จะได้ไม่ให้หักเงินหักทอง เพื่อที่จะได้เอาเงินเอาทองลาขอล้างอาถรรพ์ด้วยน้ำคงคามนอันศักดิ์สิทธิ์แล้วข้าพเจ้าจะลงพระคาถาถอนบทถอนสารถอนเสมาณถอดโมถอนพุทธคอนทาเคลื่อนยะดุดและเลื่อนเคลื่อนด้วยนโมพุทธยะสมุหะเมยะสมุหกตะสมุหกตาสมุหกตังพังสะเสมายังพังสะเสมายังเอวังเอหิอรชะมุมหินะโมพุทธายะนะมะพัทธะมะอะอุอุอะมะให้เป็นนะถอนถอดถอนถอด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 สวยถอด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 สวยเปิดสวยถอดสวยเปิดสวยสาธุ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  อธิษฐานเอานะกูจะลงคาถามหาสำเร็จนะ อธิษฐานเอานะสาธุชาจัตตสัตทิสังหโกทกะเจนิกุโสปุเถเสเอชละทะขะอาชิวาวจิตะอิตังเจโรนัทะตมังนะอะอะมะหายะจิปิมะอะอะอุกปิเสปุโรเสเมอะวะเขตึงละมูอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนขึ้นเลยใช่ไหมนี่ มึงทำอะไรกูใช่ไหม แต่ก่อนปูสู่กับมันยังคาดเนี่ย
ครับ
มึงจะทำอะไรกู กูไม่ยอมไม่พูดว่า
ครับ
พญางูหมดเมืองนี่อันนี้ขึ้นคือ
ครับ
ไม่ต้องขึ้นถ้าขึ้นเธอจะกลับมาอีก จะต้องสู้กับมันอีกเดี๋ยวก็ปูใครอยู่ในตัวฉันใครอยู่ในตัวผม
ครับ
ไม่ได้ตอนนี้ต้องเป็นเทพอยู่ในตัว สาธุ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 ข้าพเจ้าขอลงพระคาถา ลงพระคาถาพญากาตักพญาเงินพญาทองพญาทรัพย์สมบัติให้ลูกศิษย์ลูกหาสาธุสาธุสาธุโอมอุอะมุมะมุนมามหามุนมังโอมพุทธังเงินหกเดี๋ยวอย่าพึ่งว่าท่านลงคาถาเลย เอาโอมเลยเราโอมระรวย มหาระรวย ระรวยด้วยนโมพุทธยะ ทิศตะวันออก เงินทองไหลมาเทมา ทิศตะวันตก เงินทองไหลมาเทมา ทิศใต้ เงินทองไหลมาเทมา ทิศเหนือ ไหลมาเทมา เงินทอง มากองที่กระเป๋าข้าพเจ้า มากมายมหาศาล ดังจักรวาลนี้ เป็นของข้าพเจ้า ทั้งทรัพย์สมบัติ เงินทอง ข้าแต่บุญบารมี ของปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาขอให้ข้าพเจ้า สำเร็จ ในแรงอธิษฐาน ทุกประการ สาธุ เทวะทิเดเทวากานินิกาวเทวหิกาสุสุกาหิวากากาเลภะพะเลกากานิสุพยะยะพะสุนิระรวยมหาระรวยระรวยด้วยนโมพุทธยะไปเลย นี่ไปล่างเลยเอาไว้ที่เก่าเลย
เอ๊ะดูเดี๋ยวก็กระจำความเลย
มาพร้อมกันอุบล
ก็
มาพร้อมกัน
ก็บ่เอาเมีย
มันร้อนแท้ผม
เออ ขนาดเอาบายสีไปถวายเพื่อนเลยนะ
มันร้อนแต่นานแต่ไหนมาละ ร้อนแล้วก็เหนื่อยนี่ก็มีแรง นี่จะมีกำลังทำงานไหมเนี่ย
มี เอาเทศ นะมามีมา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทนังวา พิชังวา อัฏฐังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อคัญชยะ อิติมีมา นะมามิหัง
มามิหัง
สองคนนี่กูซอยมันแหละมันยังจะได้ เอาตัวรอด มีซอยมันยังไงมันยังจะได้ทรัพย์สมบัติมาก เอาก็ถามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าชนะมารเนาะ
เอาเลยคักๆเลยปู่
เอาให้ดีนั่งอยู่บ้านก็เข้าเรื่องปู่ทำแต่งานเหนื่อยแล้วหมดแรง
เอาอายันตุ
อายันตุ
โพนโต
โพนะโต
อิทะฐานะ
อิทะฐานะ
ศีละ
ศีละ
เนคขมะ
เนคขมะ
ปัญญา
ปัญญา
สหวิริยะ
สหวิริ
ขันติสัจจะ
ขันติสัจจะ
อิทะฐานะ
อิทะฐานะ
ศีละ
ศีละ
เนคขมะ
เนคขมะ
ปัญญา
ปัญญา
สหวิริยา
สหวิริย
ขันติสัจจะ
ขันติสัจจะ
อธิฐาหิ
อธิฐาหิ
บ่ได้ คาถาเรียกทรัพย์คาถาเขาเรียกคาถา เสกอ่ะ 84,000 ธรรมขันธ์มารวมไว้ในบทนี้บ่ได้ ไปพอถึงยานพอทันถึง ก็ต้องอาศัยปู่อีกอ่ะ ทุตุลาอุตุลาปัตุลามะตุลาตันตุลาปุพลากัมมลานะโจเลนะโสกลังกาลิสตินะอัคคีนะโสกลังกาลิสตินะวตินะปิสาเกนะโสกลังกาลิสตินะวตินะปิสาเกนะโสกลังกาลิสตินะตัสสะสันตสังกตังภาวิสตินะสุขังสันตสังกตังภาวิสตินะปาทาสันตสังกตังภาวิสตินะนะโมสันตสังกตังภาวิสติตัทธะอุตลังนาละพิสติอหังมุจิโกวิโมเจตุงสัพพะสัมปติปูนิสุวรรณรัตตาเตสังเวทุริยังสัพเพหิไวชะปฏิเตวิริยังอายันตุโพนะโตอิทธานะศีละนิคัมมะปัญญาสาวิริยาขันติสัจจาทิตาธานะสเมนตุเปขายุทธายโวคันหะอาวุธานิติอิติสิทธิพุทธังสมาธิอิติสิทธิธัมมังสมาธิอิติสิทธิสังฆังสมาธิอิติสิทธิสุตังสมาธิอิติสิทธิอภิธัมมังสมาธิอิติสิทธินะโมพุทธายะสมาธิอิติสิทธิปารมิตาสมาธิอักโขหมัสมิโลกสะเกโถหมัสมิโลกสะเศโถหมัสมิโลกสะ โอมโอมเปิดเปิดพระพุทธเจ้าเกิดเปิดโลก โอมเกิดเปิดเกิดเปิดพระพุทธเจ้าเกิดเปิดโลก โอมเกิดเปิดเปิดโอมเกิดเปิดเปิดพระพุทธเจ้าเกิดเปิดโลกอโขหมัสมิโลกตะ ถ้าจำได้ ถ้าเธอจำได้วันนี้เป็นคาถาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเกิด แล้วทรัพย์จะเกิด จะจำได้ไหม
อักโขโลมัสมิ
อโข
อักโข
หมัสมิ
หามัสมิ
โลกัสสะ
โลกัสสะ
อโขหมัสมิโลกัสสะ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  สิทธัตถะเกิดมาเดินบนดอกบัว1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เปล่งวาจาว่าอโขหมัสมิโลกัสสะข้าพเจ้าจะเป็นเอกในโลก เขาเรียกว่าคาถาทรัพย์เปิด ปู่ก็บอกได้แค่นี้ ปู่อนุญาตเธอสองคนแล้วให้ไปเรียนเอา ไปเปิดในตำนานในตำราว่าพระพุทธเจ้าเปล่งวาจาในวันแรกว่าอย่างไร แล้วก็เอามาเรียนเรียนขึ้นใจแล้วก็ เรียนขึ้นใจแล้วก็ไปลอยน้ำ แล้วก็เรียกเป็นคาถาเรียกทรัพย์ บ่แม่นคาถาเรียกเลขนะ คาถาเรียกเลขอาเยอุเยอาเยอุเยอาเยอุเยมานองตองแตงนะมานองตองแตงมานองมะแนงมับ คือ
ใช้อะ
เมื่อยแล้วคำแล้วให้เมียแน่
โดนค่อยมาเที่ยนึงดอกบัว โดนค่อยมาเที่ย
โดนมาที่หนึ่งอยู่บ้านตั้งแต่ตี 4ฮอดตี 5ไปตั้งแต่ตี 4ฮอด2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ตั้งท่าสามมือพุ่นเด้
แล้วที่นี่อ่ะ
พวกที่จะมาบ้านผู้สีทุกเนี่ย
เอ้า
แข็งแรง
ลงเทเทอักโข
อักโข
หามัสมิ
หามัสมิ
โลกตะ
โลกตะ
อักโข
อักโข
หามัสมิ
หามัสมิ
โลกตะ
โลกสะ
อักโข
อักโข
หามัสมิ
หามัสมิ
โลกตะ
โลกสะ
จำขึ้นใจยัง
ขึ้นใจแล้วปู่
น้องทองเบิ้ง
อักโขมัสมิโลกสะ
อัโข มัสมิโลกตะ
หะอันไปไสหะหูดมันไปไส
อักโขหามัสมิโลกสะ
เออ อักโขหามัสมิโลกตะ
อักโขหามัสมิโลกสะ
เออคาถาพระพุทธเจ้าเกิดนะมันธรรมดานะ
จดได้ไหมปู่
จดไม่ได้
มัสมิโลกสะ
ไปหาเรียนเอาไปหาจดตอนนี้ปู่อนุญาตแล้วเธอก็ไปจดเอาแตะดิ้น แตะที่ดิ้นใบนั้นน่ะ เฮ้ยมันเป็นคาถาให้เจ้า ให้ถาให้สองคนนี้จะเฝ้าเอาเฮาน่ะ มันมีคาถาไผ่คาถามันนี่
เวลินเจ้าบนบ่ได้ยายบุญนี่กระดาษเครื่องนึงพุ่นแล้วก็ว่า
อ้าว
ติดท้องบ่เป็นอ่ะ
องค์ได้เลยมหาได้เลยได้เลยได้โมพยะ
ท้องติดเจ้าของมือจะได้เงินหลายเด้
โสอุติมะอาอุอุอามะโอมได้เลยมหาได้เลยได้โมพยะ
จะได้
ปูจะกินน้ำปูจะกินน้ำแล้ว